เกิด พยาบาลพยาบาลตามหมอผีหมอหน่อยหมอไม่อยู่แล้วกูลาออกสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ karospapermoon Channel กับผมโปฮะวันนี้มาอยู่กันกับ Surgeon Simulator ซึ่งหมายความว่าไงฮะหมายความว่าวันนี้เป็นเวลา role play ซึ่งตอนนี้ผมจะเป็นหมอผู้มีคุณธรรมมีประสบการณ์หมอระดับ professional ซึ่งหมอ professional ต้องมีชุดเดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวรักษาคนไข้กันวันนี้ ทุกคนหวังว่าคงได้ยินชื่อผมหมอก๊อฟผู้ใจดีนะฮะ มาเลยละกันคนไข้ของเราไอ้โทรศัพท์เวรกูยุ่งอยู่ตอนนี้พยาบาลไปจัดการเลยหมอ โอเคต่อหวังว่าคุณสายนะคุณจบไปแล้วนะโอเคสำหรับใครที่เป็นห่วงนะฮะว่าผมจะเล่นช้าด้วยไงไม่ต้องห่วงผมฝึกมาแล้วชั่วโมงหนึ่ง นับได้แล้วกันว่าถือว่าฝึกมาแล้ว โอเคตอนนี้เราต้องไปทำการผ่าตัดนะครับมีคนไข้รออยู่ซึ่งผมปัดสายหนีไปแล้ว โอเคมา พยาบาลคนไข้คนแรกของเราคือใครบ๊อบอีกแล้วเหรอ บ๊อบเป็นอะไรมาอีกวะเนี่ยฮะ บ๊อบดูนี่ fuck you เอะอะก็เป็นรูนี่นั่นคราวนี้เป็นอะไรกันอีกกับสมองฟอละสิกะโหลกหนาซะด้วยดูสิ เด็กเวรมาบ๊อบ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในสมองเขามีอะไรนะครับมา เอาละบ๊อบนี่อาจจะคันนิดหน่อยนะ เปิดหัวออกมาบ๊อบ เปิดหัวออกมา ไปบ้าน เอาถุงมาคนไข้ตายแล้ว โอเคบ๊อบ เมื่อกี้นายเห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้มันเป็นแค่ความฝันมาเนี่ยหมอจะดูแลคนไข้อย่างดี เอาล่ะพยาบาล พอผมเรียกแล้วเตรียมรถเข็นกับถุงไว้เลยนะครับ สูงเท่าไหร่อ่ะ156ไม่ต้องถามว่าเอาถุงมาทำไมบ๊อบกูเตรียมเผื่อไว้ ใจเย็นนี่คันนิดเดียวเองอย่าสำออยตายแล้วกัน เอาล่ะ นี่เนี่ย แพทย์ผู้ช่วย เอาของไปผมหน่อยขวานนี่มันไม่ได้ผล เปิดยังไงวะเนี่ยเอาอันนี้ขูดเอาได้ปะ มาขูดเอาแม่ม ขึ้นบ๊อบจะเอาหูไหมเป้า มึงช่วยกูได้ดิหลับอย่างเดียวเลยเว้ยกับ นั่นแหละนั่นแหละโอเค รู้สึกว่าคนไข้คราวนี้น่าจะ รอด จากเงื้อมมือของผมไปได้เงื้อมมือของผม <laughs> พูดเหมือนผมจะมาฆ่ามาแหละไม่ต้องห่วงบ๊อบผมเป็นหมอผมจะช่วยคุณเต็มที่ จบจากนี้จ่ายตังกูได้ ผู้ช่วยแพทย์ ผู้ช่วยแพทย์ กูเรียกเนี่ย เอาของไปหน่อยเร็ว เรียกไฟฟ้า ไอ้บ๊อบหัวกะโหลกนะไม่พอสมองมึงจะแน่นซะอีก มึงทำอะไรมาวะเนี่ยฮะ มีคนไข้ดื้อมันก็อย่างนี้แหละฮะนี่เอาออกโดนจัด เอาละบ๊อบนี่อดทนนิดนึง พยาบาลเอาถุงกับรถเข้ามาเร็ว คนไข้ชีพจรเริ่มไม่อยู่นิ่งแล้ว <laughs> ลงไปเลยคุณพยาบาล วันนี้ใจคนแล้ว <laughs> โอเค นี่คนไข้คนที่3ของวันแล้วหมอก๊อฟจะช่วยเขาให้ได้ไม่ต้องห่วงนะครับ บ๊อบเหมือนเดิมใช่ป่ะโอเคทำไมวันนี้คนชื่อบ๊อบมาบ่อยจังวะ เอาล่ะก็ ผู้ช่วยเงียบๆอย่าคุยเรื่องใบประกาศผมให้มันได้ยิน ไม่ได้ซื้อกูไม่มี ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหมบ๊อบ กูไม่ใช่หมอเถื่อนนะ นี่เนี่ย ถ้าหมอเถื่อนเขาจะรักษากันอย่างนี้ไหม มีแค่หมอนี่แหละ exclusive หมอก๊อฟ exclusive รู้ไว้ด้วย เอากระโหลกมึงออกไอ้บ๊อบไอ้เวร นั่นแหละจามได้ทอมฮอกจามได้ทอมฮอก จามได้ จามเองนั่นแหละ หมอจามบ๊อบหมอเป็นไข้นิดหน่อย หวังว่าสมองนายคงไม่ติดเชื้อนะบ๊อบโอเคเราต้องการยาชานิดหน่อยมาห้ามเลือดมันก่อนมันจะตายอีกคน พยาบาลรถเข็นกับถุงเตรียมให้พร้อม นี่ ชิมโอเคคราวนี้บ๊อบก็ไม่น่าจะตายแล้วก็ เราเอาสมองมันออกไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบสมองมึงมีก้านอะไรติดมาด้วยเนี่ยฮะแม่งดื้ออีกแล้ว เอางี้ใช่ป่ะบ๊อบเอางี้ใช่ป่ะได้นี่กรรไกรหามันอยู่หาอยู่ เข้าไปตัดนิดนึงเข้าไปตัด นั่นแหละสมองมึงไปแล้วบ๊อบโอเคมึงไม่ต้องการสมองนะหรอกมึงต้องการสมองใหม่ เอาล่ะก็ หมอขอหยิบสมอง เอาล่ะพยาบาลรู้สึกว่าไม่ต้องใช้ถุงแล้วแหละวันนี้ถุงกับรถเข็นเอาออกไปเลยนะ คนไข้ถ้าจะรอด แต่สมองอาจกระทบกระเทือนนิดหน่อยไม่เป็นไรบ๊อบอาจมีอาการปัญญาอ่อนกับอะไรแทรกมานิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาหมออีกรอบ <laughs> จบจากนี้เอาพาราไปกินแล้วก็ไปซะเอาล่ะมาผ่านเคสนี้แล้วหมอโป่งประสบความสำเร็จครับนี่ ดูข้างหลังดูตรงนู้นดูตรงนั้นดู ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนอ่ะดูแฟ้มนี่ละกันทุกคนดูแฟ้มนี่ในนี้มีใบประกาศจบวิชาชีพผม28ใบ ใช่28ใบ ผมเก่งขนาดนี้เขาต้องออกให้28ใบเลยคิดดูดิโอเคต่อไปผ่าตัดอะไร ผ่าตัดตาเหรอคนไข้บ๊อบอีกแล้ว พยาบาลรู้นะต้องเตรียมอะไร เอาละบ๊อบ มาเจอกันอีกแล้ว นายนี่คนไข้ป่วยแล้วเลยเนี่ยโอ้แม่เอ้ยเป็นไงบ้างครั้งที่แล้ว ให้พาราไปกินได้ผลดีเปล่าหายปวดเลยสิหัวเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องแล้วเหรอเออสิสมองมันกระทบกระเทือนนิดหน่อยนี่มา ก็ครั้งนี้เราต้องใช้ความแม่นยำแต่ก็กันไกลกู เอาล่ะก่อนอื่นมันจะเอาแว่นใส่มาทำไมวะเนี่ยบ๊อบ มึงใส่แว่นมาทำไมเนี่ยฮะ รู้ไหมหมอลำบากเนี่ยฮะ มองมาที่หมอไอ้บ๊อบเวรตานายมีปัญหาลุกขึ้นมันท่าทางจะเจ็บมันหลับตาใหญ่เนี่ยบ๊อบมองหน้าหมอมองหมอ สำหรับใครที่พยายามบอกให้ผมพูดเบาๆหน่อยนะฮะก็คือมันเป็นสไตล์ของ channel ผมพูดเบาๆเบาๆไม่ได้ของผมต้อง energy energize อะไรประมาณนี้ต้องพูดเบาๆแบบ นี่ครับเราต้องหยิบอันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็เราหยิบมีดนี้มาแล้วก็เอาตัดตรงแว่นของเขาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยครับตัดอย่างเงี้ยครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างของผมก็ตัดอย่างเงี้ย ไอ้บ๊อบมึงอยู่นิ่งๆไอ้กี้ เฮ้ยหมอไม่มีปัญหากับคนไข้ไว้ มึงอยู่นิ่งๆดิบ๊อบนั่นแหละกูขอตัดอันนี้ออกก่อน ทิ่มตาแม่มเลย พยาบาล ขอพาราให้คนไข้ด้วย บ๊อบมีอะไรเข้าตาหรือเปล่าก่อนมาผ่าตัดในควรล้างตาก่อนนะรู้ไหมเนี่ย เอาไงดีเดี๋ยวหมอช่วยเอาออกให้แล้วกัน เอาละบ๊อบ ทำตานิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้ <laughs> ตีแตกเลยโอเคผมว่าผมตัดเอาดีกว่าก่อนคนไข้จะตาย ตัดตัดตัดดิเฮ้ยตัดตัดตัดโดน หน้ามึงเลยบ๊อบนั่นแหละ เอาบ๊อบเดี๋ยวหมอเขี่ยของออกให้อ๋อนี่เองที่มาหาหมอเพราะมีปัญหาตรงตาแบบนี้นี่เองแล้วมึงทำไงให้มีดเข้าไปอยู่ในตาวะบ๊อบ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยฮะ ทีหลังหมอบอกแล้วไง อย่าถ้าจะเล่นกับมีด อย่าเอ้ยมึงทำหน้านิ่งๆนี่บ๊อบมึงจะให้กูรักษามึงไว้เนี่ยมึงจะให้กูเอามีดแทงตามึงอีกข้างมานี่กูจะพยายาม บ๊อบบ๊อบฟังหมอบ๊อบมองหมอ มองหมอ งานนี้มีเลือดสาดแน่งานนี้มีเลือดสาด บ๊อบมึงดื้อใช่ไหมมา ทำใจดีๆไว้บ๊อบอยู่นิ่งๆนั่น ติดสองข้างเลยไหมพยาบาลมอร์ฟีนคนไข้จะตายหา เอามือออกนั่นแหละไปไกลมาฉีด โอเค เป็นไงบ้างบ๊อบรู้สึกดีขึ้นยัง บ๊อบ ตอบหมอทีบ๊อบ ตอบหมอทีบ๊อบบ๊อบบ๊อบกูบอกให้ตอบหมอไง ไม่ตอบกูทำไม ได้โอ้เลือดคนไข้ หมอคะคนไข้จะตายแล้วค่ะเยี่ยมอีพยาบาลกูทำหน้าที่อยู่มึงเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลฮะ นี่โอ้โหหมอคะเลือดคนไข้ก็ฉูดเลยค่ะเรื่องของกูครับนี่คนไข้ใคร กู <laughs> คนไข้กูพยาบาลเดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวกูให้ผ่าตัดถ้าคนนี้ไม่รอดโอเค รอดป่ะบ๊อบเป็นไงบ้างบ๊อบ ตา <laughs> เหลือกเลย ไอ้บ๊อบผมจะเอาตามันออกมายังไงเนี่ย ต้องขูดตามันออกเอาช้อนกูมาดิไอ้กองเวรบ๊อบมึงทำอะไรอีกเนี่ย ไอ้โว้ยเอากูจับอย่างนี้ก็ได้ช้อนกูช้อน โอเค บ๊อบไม่ต้องถามว่าทำไมช้อนนี่มันแปลกๆ อะไรวะ หมอแตกตื่น ผู้ช่วย เดี๋ยว เคสที่ผมเห็นประจำผมไม่ได้แตกตื่นเคสนี้เจอบ่อย โอเคก็ค่อยๆจับช้อนอย่างเดียว นี่ เอาดิเฮ้ยได้แล้ว เกิด พยาบาลตามหมอผีหมอหน่อยหมอไม่อยู่แล้วกูลาออกผี เมื่อกี้มันอะไร บ๊อบ ยังไม่สลบเหรอบ๊อบ พยาบาลคนไข้ยังไม่สลบยาสลบวันก่อนแม่จะตายเอาบ๊อบทำใจดีๆเลย โอเคขอจับคาไว้โอเคบ๊อบมาก็ต่อไปเอาต้องใช้มีด โอเค เอาละหยิบได้แล้วโอ้โหเลือดอาบจริงๆด้วยผมบอกว่าเลือดจะอาบก็อาบจริงๆเว้ย บ๊อบหมอขอตัดอะไรตรงตาหน่อยนะนั่นแหละ ตัดดิเฮ้ยตัดเรียกโอ้โห เรติน่ากับเลนตรงตาน่าจะพังแล้วแหละนี่ป่านนี้โอ้หมอต้องการมอร์ฟีนกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงโอเค โอเคฉีด เอี้ยโอเค คนไข้อาการดีขึ้นแล้วมาต่อไปบ๊อบตาข้างซ้ายหมอจะใช้โทมาฮอคลองจามดูนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค นี่แหละเป็นหมอเวลาต้องใช้โทมาฮอคต้องระวังนะครับทุกคน เอี้ยอย่าให้ไปขูดหน้าอย่าให้ไปขูดหน้าคนไข้เด็ดขาด แม่มเอ้ยโทมาฮอคไม่ได้ผลพยาบาลเลื่อยไฟฟ้ากูได้อย่างเนี้ย โอเค เลื่อยไฟฟ้าไม่มีงั้นก็ ใช้มีดไปก่อนแล้วกัน หมอโปกผู้ใจดีเดี๋ยวจบงานนี้หมอให้ลูกอมไปกิน แล้วก็ยาพารา เอาไปกินแก้ปวดนะอาจมีปวดนิดหน่อยบ๊อบตรงตาซ้ายและตาขวาโอเค มึงหยุดเลือดไหลดิบ๊อบเอะอะก็เลือดไหลไหนขอดูซิหล่อขึ้นเปล่าคนไข้ผมเนี่ย หล่อขึ้นเยอะเลยว่ะบ๊อบโอ้โห อยากเอาปากมันออกด้วยโอเคต่อไป ลูกตาเหรออยากได้สีอะไรบ๊อบบอกมา สีดำเหรอ เอาละเด็กกูเอาเนตรวงแหวนให้แล้วกันเอาละบ๊อบลองใช้ตานี้ดูนะ เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปมึงรับตากูดิบ๊อบไอ้บ๊อบไอ้ บ๊อบมึงเห็นตาไหมเนี่ยโอ้ลืมไปตามันไม่อยู่ <laughs> มันจะมองเห็นได้ไงวะเนี่ยเอาดมแล้วกัน ดม นั่นแหละโอเค อีกข้างหนึ่งโอเคมา ค่อยๆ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 บ๊อบมึงอยากขยับดิไอ้เวรอยู่นิ่งอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆอีกเว้ยคนไข้กูดื้อชิบหายเลยอยากตายไปเลยสองคนนู่นเป้าเนี่ยกูเตรียมรถให้แล้วเนี่ยไม่อยากใช่ไหมสั่นเถอะวะไม่อยากหมอผมไม่เอา <laughs> ถ้าไม่เอาสีนี้ก็เอาสีอื่นก็ได้ กูเปลี่ยนใจก็เอาสีนี่แหละหมอผมไม่อยากเอาหมอ มึงต้องเอาบ๊อบมึงต้องเอามึง <laughs> ห้ามปฏิเสธหมอหมอสั่งต้องทำตาม ตากูจะเอาสีนี้กูจะเอาสีนี้กูจะเอาสีนี้ผมไม่เอานะหมอไม่มึงต้องเอาบ๊อบมึงต้องเอากูจะให้มึงสีนี้อย่างเดียวกูเอาสีอื่นไม่ พยาบาล กูช่วยกูเก็บลูกตาหน่อยดิ โอเคบ๊อบเอาตาตัวนี้ไปไม่เอาบ๊อบไม่เอามึงต้องเอาบ๊อบมึงต้องเอามึงอย่ามึงฟังหมอดิบ๊อบมองตาหมอมองตาหมอใช้ตาข้างหนึ่งที่กูนั่นแหละเอ้ยหล่อมากไอ้ลูกหมา เอาล่ะครับสำเร็จครับวันนี้มีคนไข้ตายไปเพียงแค่2คนถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับการเคสผ่าตัดครั้งนี้มากมายก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายอยากให้ผมผ่า หัวใจผ่า
Yeah, some days feel unfazed, like when I'm with my friends with a cut raised, and I go right back at it like an alternate.
ตาผ่าสมองให้ก็ โทรหาผมครับ 0 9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  หมอไม่
I pour drinks, more songs, more beats to rap the new era.
ว่าง 24 ชั่วโมงฉะนั้นไม่ต้องโทรมา <laughs> โอ
Rep my P's and O's, I owe these Phillies with the orange and black to feel home.
เคขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอ ของผมนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยเจอกันใน คลิปหน้าสวัสดีฮะ
From Citizens Bank back to Camden Yards, it's a tale of two cities, and trust we go hard. Trust we go hard. Yes, we go hard. You said we go hard. I said we go hard. Rocking my Bob Cousy, stocking up on the loose. The lyrics come easy, but the life is a doozy. And yes, I'm choosy, and no, I won't settle, but I still take pop off over that kettle, 'cause I'm talking bigger picture.
เพลง ชาติขึ้น
And yes, I'm gonna hit you with the
มองนี่ให้